ฉายานักเลงสามเกียร์ คู่ปรับตลอดกาลของ Subaru Impreza นี่คือ Mitsubishi Evolution โฟร์ จุดเริ่มต้นจาก Mitsubishi Evolution หนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง สู่เจเนอเรชันที่ สี่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่องยนต์ สี่ จี หกสิบสาม สองร้อยแปดสิบ แรงม้า torque ขยับเพิ่มขึ้นจากเดิม สองร้อยหกสิบเอ็ด เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า พร้อมเทอร์โบใหม่ ที ดี ศูนย์ ห้า เอช กับน้ำหนักตัว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโล ทำให้เจ้า Evolution โฟร์ ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ไปในเวลา ห้าจุดสี่ วินาที กับความเร็วสูงสุดทะลุไปถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันขายหมดภายในเวลา สาม วันหลังจากที่มันเปิดตัว
ให้ดูจากภายในนะเบาะ อี โว สี่ อันนี้เบาะตรงรุ่นใช่ไหม
เบาะ Evo ห้า
อ๋อ
ภายในเป็นห้าหมดเลย
แล้วก็มีพวงมาลัย
มาดูภายในกัน Evo สี่ห้าหก เป็น Air Digital
ล้ำนะสำหรับปี
อืมยุคนั้นนะ ไม่ธรรมดานะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
Push Start
ของจริงปะ
จริง ใช้ได้ Push Start ใช้ได้
อันนี้คือใช้ได้จริงๆ
ใช้ได้จริง
คือใช้ใช้คือไงบิดบิดกุญแจ เอ ซี on แล้วก็กด
อ่า ใช่ แบบนั้นแหละ แบบนั้นเลย
เหรอ
เออ
อ่ะแล้วดับเครื่องได้ด้วยป่ะหรือไม่ได้ดับเครื่องบิดกุญแจไหม
ดับเครื่องไม่ได้
นี่เหมือน เอฟ ดี ทู ดิใช่ป่ะเหมือนพวก Type R
ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่
แล้วก็ของคันนี้
อืม
มีซันรูฟนะเว้ย
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยต้องเปิดมือ
อ่า
อืม
แล้วก็กดอันนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นสวิตช์
เอาจริงๆเป็นรถซิ่งที่ก็ดู option เยอะอยู่นะมีซันรูฟมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันเป็น จี เอส อาร์ มันก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่า อาร์ เอส
เฮ้ยมีกระจก คนนั่งมีไหม
อืมมี
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เมืองไทยคนดูเป็นยิ่งอย่าง
ไม่เอาไม่เอาเราไม่พลาดพิงแล้วเราก็
<laughs> มีนี่
อืม
ยุค เก้าสิบ
ที่วางแก้ว อี โว ก็ซ่อนดีนะเก็บดี
ในรถยุโรปบางค่ายอ่ะยังไม่มีที่วางแก้วเลยนะ
เช่น
โอ้
<laughs> โอเคไม่พูดอันนี้ไม่ใช่สวิตช์ตัดไฟนะครับ
อันนี้คือพอกดปุ๊บปีกกลาง
อันนี้เอาไว้กด อ่าเหี้ยจืดเลย อันนี้มันคือที่จุดบุหรี่แต่ว่ามันทำดีไซน์เป็นสวิตช์ตัดไฟ
ก็คือ
ก็เอามาใส่ไว้สวยๆแหละใช่
ของเล่นแหละของเล่นเอามาใส่ไว้ให้มันดูแบบว่าเข้าๆกับความเป็นรถซิ่งหน่อย
อืม
แล้วก็อันเนี้ย
อืมอันนี้คือสวิตช์ฉีดน้ำอินเตอร์
อ่ะ ตอนนี้เรามาลองขับ Evo
Evo สี่ครับ
สี่
แต่เป็นเครื่องห้านะ
อ่า Mitsubishi Evolution สี่จุดห้า
เอ อ สี่จุดห้าเออเท่ว่ะเท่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 สี่จุดห้า
สี่จุดห้า เออ ก็เป็น คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาเป็น
ใช่
ของ Evo ห้าแล้ว
ไอ้เครื่องรุ่นใหม่กว่าเพราะว่าเครื่องสี่เนี่ย มันจุกจิกนิดนึง พอเป็นเครื่องห้าก็ใช้งานได้สบายใจขึ้น First impression ของ Evolution เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเป็นรถที่แรงแบบมันก้าวข้ามคำเป็นรถบ้านที่เป็น รถสปอร์ต ไปแล้ว
อ่า
Evo ไม่ใช่รถสปอร์ตอะแบบ Evo คือรถซิ่งโดยแท้มีความที่แบบว่าเหมือนรถแข่งอะ
เกเร
เออ
Evo เกเรเกเรมาก
คือถ้าถ้าจินตนาการภาพว่าซื้อรถสักคันหนึ่งขับสไตล์รถสปอร์ตอะ Evo ไม่ใช่แบบนั้น
อืม อืม
Evo คือรถที่แบบว่า
อืม
รถซิ่งอะ
อ่า
เออขับแล้วรู้สึกแบบว่า เอาอีกเอาอีกไปอีก
อืมเหยียบได้อีก
เออนี่
ไปได้อีก
ขึ้นมาขับแล้วรู้สึกแบบอืมตื่นตัว เกเร
อ่า
เออ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรถที่แรงนะให้ feeling แบบ aggressive มากอะ
อืม
โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่มันไม่เหมาะกับการใช้บนถนนที่เป็น stop and go อะ
อ่ารถติดติดเข้าเมือง
ใช่ ใช่ไม่เหมาะเลยเพราะว่ารถมันต้องการที่จะแบบ
กระโจนออกไปอ่ะ
เออต้องการที่จะ rev เครื่องขึ้นมาต้องการที่จะแบบเปลี่ยนเกียร์คือ Evo เนี่ยเป็นรถที่แบบว่าสนุกมากตอนเปลี่ยนเกียร์
อืม
แบบเวลาเรากดคันเร่งไปแล้วเราเปลี่ยนเกียร์
อืม
มันสนุกมากด้วยเกียร์ของมันอะเออมันสนุกมากเลย
อ่า
พอถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบว่า รถติดติดอ่ะ
อืม
มันเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะอะมันมันรถมันอยากไปแต่มันไปไม่ได้อ่ะเออ
อ่า
ไม่เหมาะเรื่อง handling อ่ะถ้า เคยดูอีกคลิปหนึ่งของเรานะ
อืม
อีกคลิปคลิปอิมนะไม่ไม่เคยดูไป
ใช่
ไปดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กแท็กไว้ข้างล่างนะ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
คือ คันนี้ handling มันจะไม่เหมือนกับอิมอิมอ่ะด้วยด้วยชุดแบบ steering rack ของมันอ่ะมันค่อนข้างที่แบบว่าคมคมมากนะโดยส่วนตัว Evo ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ถ้าเทียบกับอิมแล้ว Evo จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยคมอ่ะมันเหมือนกับมันเหมาะกับการที่อยู่บนถนนฝุ่นมากกว่า
อืม
ถนนที่มันเป็นแบบยางนะ
อืม แต่ว่าที่รู้สึกนะ พอความเร็วสูงนะ กลายเป็นกูรู้สึกว่า Evo อ่ะมันขับแล้วมั่นใจกว่า Im
อ๋อเพราะว่ามันไม่ค่อยไวใช่ป่ะ
เออ ใช่วันหน้ามันไม่ค่อยไวเนี่ย มันมันไม่เหนื่อยอ่ะ ถ้าเกิดเดินทางไกลๆอ่ะนะ Evo ทำ carry speed ได้สบายกว่า
หมายถึงว่าเวลาเราแบบขับแบบ cruising เงี้ยมันเราแบบชิลกับมันมากกว่าใช่ป่ะ
อืม ใช่เราจะเหนื่อยน้อยกว่า Im เพราะ Im แบบมันโฟกัสมากกว่า
อืม
คันนี้ขายอยู่ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
ติดต่อมาได้
ช่องทางการติดต่อบอกเลยว่าไม่แพงถ้าเกิดเทียบกับของที่มี
เออจะบอกว่าคนที่ซื้อไปอ่ะคือซื้อปุ๊บขับได้เลยสนุก
อ่า เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน คันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ รุ่นพี่เล่น Evo อยู่แล้ว เป็นรถที่บ้านเขาแล้วก็เอามาทำ Evo เราเห็นมาตั้งแต่แรกแหละ
คือเดิมทีมันเป็น
มัน
Lancer ใช่ไหม
ใช่เดิมทีเป็น Lancer นะ คันนี้เป็นรถย้ายรถทำแต่ว่าคันนี้ทำดีมาก แล้วเราก็เห็นมาตั้งแต่ต้นมั่นใจว่า body สวยจริงก็เลยซื้อมา
อ๋อ
อืม แต่ว่าพอลองขับแล้วเรารักอิมมากกว่า ก็เลย คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ ก็เลยขายดีกว่า
เลยปล่อยต่อ
อืม ปล่อยต่อถูกๆครับ เอกสารถูกต้องทุกอย่าง
ช่วงล่างมันคือของแต่งไหมอะ
Twin Flex เป็นไงอาการ
มัน firm แต่ไม่แข็งนะ
กระชับ
ใช่คือนั่งเอาจริงนั่งสบายไม่ใช่ลักษณะรถแข่งที่แบบว่าแข็งแข็งกระโดดกระโดดอะ
ตึงตัง อืม
เป็น firm นั่งสบาย เทียบแล้วอะ
ยังไม่เหนื่อยอ่ะ
มันออกแนวแบบ firm firm หนึบหนึบอะเออถือว่าช่วงล่างดีอะ
อืม อืม
แล้วก็เกียร์คันนี้ชอบเกียร์มากเลยอะมันเข้าง่ายอะแบบว่าแต่ละเกียร์มันแบบว่ามันดูดฟรึบฟรึบฟรึบ
อ่า
เข้าไปอะ
ใช่ เพราะว่าคันนี้เป็นคลัตช์แบบดู เวลาเข้าเกียร์มันเลยรู้สึกแบบกรึบกรึบกรึบ มันก็จะให้ความรู้สึกที่ขับง่ายขึ้น
อธิ
หลังจากที่ไปขับกันมาแล้ว สรุปกันหน่อยกับ Evolution สี่ เครื่อง ห้า
สี่จุดห้า จากที่ไป ลอง
Test Drive
ขับกันมา Evo สี่ อ่ะ Cruising อ่ะเอาจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ feel รถสปอร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความ aggressive ค่อนข้างสูง ขับสนุก
อืม
เป็นรถที่เกิดมาเพื่อการเร่งอ่ะเออการเร่ง
สู้ เกิดมาเพื่อสู้ คือสำหรับเรานะที่เวลาขับ Evo สี่ อ่ะ ใครก็ได้ <laughs> คือพอขับ Evo ทีไรแล้วมันทรงพลังอ่ะ
ขับ Evo แล้วทรงพลัง
จะลองเหรอ แต่ก็ไม่ดีหรอก อันนี้ไม่แนะนำให้ใครทำตาม แต่ว่าส่วนตัวแล้วเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ใช่ คือ คือพอขับอ่ะ ด้วยความที่ รถมันให้ความรู้สึกที่ว่าอยากกดอีกอะอยากเอาอีก
อืม เออมันพร้อมจะมันพร้อมจะไปอ่ะแล้ว power band มันค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเหยียบไปตรงไหนอ่ะมันก็มี
อืม
torque ให้ใช้
ใช่แล้วก็ข้อดีคือมันเป็นรถซิ่งที่มันไม่เตี้ยคือมันเหมาะกับถนนบ้านเราช่วงนี้มาก
คือจะบอกว่าเป็นรถซิ่งก็ไม่ถูกซะทีเดียวหรอกเพราะว่าส่วนตัวก็ยังรู้จักหลายคนที่ใช้ Evo เป็นรถใช้งาน
อืม
ใช้ Evo ในชีวิตประจำวันแทบทุกวันคือมันก็มีข้อดีของมันแหละด้วยด้วยราคาเท่านี้ณวันนี้
อืม
Evo สี่ห้าหก ราคาประมาณ ห้าแสน แล้วได้ performance แบบนี้ในราคาเนี้ยจะหาจากรถที่ไหนคือ
เล่นได้นะ
Evo สี่อะครับมันจะได้ความคล่องตัวแบบที่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยไม่มีอืม
อันนั้นมันจะยาวกว่ากว้างกว่าปะ
คือด้วยความที่ฐานล้อมันกว้างกว่า มันก็แลกมากับการคล่องตัวที่เสียไปแต่ว่า Evo สี่อ่ะมันก็จะยังได้ feel เหมือน Evo สาม คือใช้งานซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยมันคล่องตัวกว่ามันใช้พวงมาลัยน้อยกว่าแล้วปัญหาสำคัญเลยคือถ้าใครเคยขับ Evo จะรู้เลยว่าการกลับรถในถนนแคบๆอ่ะเป็นปัญหาชีวิตมากๆแต่ว่า
ลำบากกว่าวงเลี้ยวกว้างกว่า
ใช่วงเลี้ยวมันกว้างมากที่เขาแซวกันว่า Evo วงเลี้ยวรถบรรทุกอ่ะแม่งจริงบางทีถนนสี่เลนนะยังกลับรถแบบปีนฟุตบาทอยู่แล้วแต่ว่า Evo สี่อ่ะถ้าเทียบกันในรถทั่วไปอ่ะก็ยังถือว่ากว้างกว่ารถอื่นๆแต่ในวง Evo ด้วยกันอ่ะสี่ก็ยังถือว่าแคบ
อืมพูดถึงในเรื่องของเล่นของแต่งต่างๆ
อืม
Evo สี่ มีเยอะไม่แพ้ ห้า หก เจ็ด
เพราะว่าจริงๆมันก็ใช้ด้วยกันได้เกือบทุกอย่างอ่ะ
ใช่จริงๆ Evo สี่ เป็นตัวเลือกที่แบบน่าสนใจนะ
ไม่ใช่แค่สี่ห้าหกนะถ้าเกิดเป็นพวกอ่าอะไหล่เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นบล็อก สี่ จี หกสาม อ่ะส่วนมากจะใช้ด้วยกันได้
เครื่องมันทนไหม
ทนมาก
ใช่ไหมจะเห็นว่าคนอ่ะเอา Evo อ่ะ
อืม
ไปทำไปจูนแรงม้าสูงสูงมากๆแล้วมันทนไง
เพราะมันทำง่าย มันทนแล้วมันง่ายคือด้วยบล็อก
เออ
สี่ จี หกสาม เนี่ยจะทำแบบ สี่ห้าร้อย ม้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ Evo สี่ ตอนนี้ด้วยงบประมาณ ห้าแสน นิดๆกับ performance ที่ได้ในรุ่น Evolution อะแทบจะไม่มีตัวเทียบกันเลยถ้าไม่ใช่
อืม
Impreza นะ สองพัน เทอร์โบขับ สี่ ในงบประมาณนี้แล้วสามารถใช้งานจริงได้ทุกวัน
สำหรับคันนี้ ห้าแสน กลางๆ สี่ประตูมีที่เก็บของเสียงไม่ดังคนนั่งไม่บ่นคนขับสนุกอืม
เป็นทางเลือกให้คนที่ชอบขับรถอยากได้รถ performance ขับแล้วไม่เบื่อ
สำหรับคนที่สนใจ Evo ถ้ามีโอกาสอะไปลองขับดูติดต่อ
ถ้าชอบคันนี้มาลองขับได้เลยได้เลยไม่มีปัญหา
ติดต่อเลย เอากุญแจโยนกลับบ้านไปเลย
เออแต่นัดก่อนนะนัดกันก่อน
เดี๋ยวดูใน detail ที่ให้ไว้เป็นรถที่จบแล้วอะเสียตังค์ทีเดียวดีกว่าไม่ต้องแบบไปปั้นไปอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ที่เหลือก็
เออ
maintenance ปกติลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ Evo สี่
อืมของแต่งพอมีครับแบบมีแคมมีลูกมีเทอร์โบ ลอกสีทำใหม่แล้ว จูนใหม่แล้ว ช่วงล่างก็มีของแต่ง เบรกก็เป็น สี่ pot ก็เรียกว่ามีทุกอย่างที่คนเล่น
จบ
Evo สี่ ควรจะมี
ก็คือทำจบอะก็อย่างที่บอกจริงๆสนใจก็ต่อมาเลยมาลองขับดู
อืม
อยากรู้ detail อะไรอย่างเงี้ยอยากอยากรู้ข้อมูลอะไรอะก็ทักมาได้
อืม ทักมาถามได้มาลองขับก่อน
อืม
ไม่ชอบไม่ว่า สุดท้ายก็ขอฝากช่อง พี พี Garage ไว้ด้วยครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ให้หน่อยนะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคันไหนรีวิวคันไหนอีกก็เดี๋ยวเราพยายามทำออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะเพราะว่ามีรถน่าสนใจค่อนข้างเยอะแล้วก็เราเองก็ชอบอ่ะเราก็อยากขับค่อนข้างเยอะก็กดติดตามเอาไว้มีอะไรที่เอออยากได้แบบนี้อยากปรับปรุงแบบนี้
อืม อืม
อยากได้อะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เอาไว้เราก็จะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆอะไรที่เราทำได้เราก็จะปรับปรุงให้อะไรที่ยังขาดอยู่
อืม อืม อืม
เราก็จะพยายามเติมให้ให้ทุกคนได้เห็นได้รับ feeling กันได้อย่างชัดๆเต็มที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยกับช่อง พี พี Garage ครับผม
ขอบคุณมากครับ